กินข้าวก่อนนะลูก จะได้มีแรงอ่านหนังสือ
อะไรกันแม่ ข้าวไข่เจียวอีกแล้วเหรอ นี่หนูกินไข่ทุกวันจนหน้าหนูจะเป็นไข่อยู่แล้วนะ พ่อก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือน ทำไมแม่ต้องให้หนูมากินแต่ไข่แบบนี้ด้วยอะ
ไข่นะมีประโยชน์นะลูก แม่เคยอ่านเจอมาว่า กินไข่น่ะความจำดี แม่อยากให้ลูกอ่ะความจำดี อ่านอะไรก็จำได้นะลูก
รู้แบบเนี้ย ตอนพ่อหย่ากับแม่ หนูเลือกไปอยู่กับพ่อก็คงดีหรอก จะได้ไม่ต้องมากินไข่เจียวแบบนี้ทุกวัน ถ้าเจอพ่อเมื่อไหร่นะ หนูจะฟ้องพ่อว่าแม่ให้หนูกินแต่ไข่เจียว
แม่ขอโทษนะลูก ถ้างั้นลูกก็อ่านหนังสือไป ลูกจะได้สอบติดมหาลัยอย่างที่ลูกตั้งใจ แม่ออกไปธุระก่อนนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่บิวที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาติวหนังสือให้หนูอะ
ไม่เป็นไรเลย แค่นี้เองสบายมาก ว่าแต่
ว่าแต่อะไรล่ะคะพี่บิว
วิวแน่ใจแล้วนะว่าจะสอบเข้ามหาลัยนี้อ่ะค่าเทอมมันแพงมากเลยนะ
ทำไมล่ะคะพี่บิวก็คณะที่หนูอยากเรียนอ่ะมันมีแค่มหาลัยนี้มหาลัยเดียวถึงจะแพงหนูก็ยอมจ่ายค่ะ
แต่พี่ว่าแม่วิวที่ทำงานเป็นแม่บ้านแบบนั้นอ่ะคงจ่ายให้วิวไม่ไหวหรอก พี่ว่า วิวเลือกเรียนที่อื่นเถอะนะ พี่เป็นห่วงอ่ะ
แม่บ้านอะไรอ่ะพี่ พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า ก่อนที่พี่จะมาหาวิวอ่ะพี่เห็นแม่วิวใส่ชุดแม่บ้านยืนรอคิวมอไซค์อยู่อ่ะ แต่งตัวแบบ พวกแม่บ้านบริษัทอะจ้ะ
หนูว่าพี่จำผิดคนเล่าเพราะตั้งแต่พ่อหย่ากับแม่หนูอ่ะพ่อก็ส่งค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือน เดือนละตั้ง50,000แน่ แถมเขายังจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจนกว่าหนูจะเรียนจบด้วยนะพี่ แม่หนูอยู่บ้านเฉยๆอ่ะก็มีเงินใช้สบายๆแล้วหนูว่าพี่จำผิดคนแล้วแหละ
เอ้า เหรอ งั้น พี่คงจำผิดจริงๆแหละ พี่จำผิดแหละอ่านหนังสือต่อเหอะ
กลับมาแล้วเหรอลูก มาเร็วมาเร็ว วันเนี้ยแม่ซื้อกับข้าวของอร่อยอร่อยมาให้ลูกกินเต็มเลย ลูกจะได้มีแรงอ่านหนังสือไง
ค่ะแม่ ว่าแต่ทำไมวันนี้แม่ซื้อกับข้าวอย่างอื่นมาล่ะคะแม่ไม่ทำไข่เจียวแล้วเหรอ
ก็ เออนานๆเปลี่ยนกินอย่างอื่นไงล่ะลูก ถือว่าเป็นรางวัลที่ลูกตั้งใจอ่านหนังสือไง อีกไม่กี่วันก็ใกล้สอบแล้ว แม่อยากให้หนูได้กินของอร่อยอร่อยลูก
ค่ะแม่
จ้ะ
แม่ซื้อของดีๆมาให้กินแบบนี้จะเป็นแม่บ้านได้ยังไงพี่บิวนี่ม่วงจริงเลย
พรุ่งนี้ก็สู้ๆนะวิว ยังไงพี่ก็เป็นศิษย์เก่าของมหาลัยที่วิวจะไปสอบอยู่แล้ว ปีก่อนเนี่ยพี่ก็ติวให้บิวนะบิวเขาก็สอบติด หวังว่าเมื่อวานที่บิวลางานไปติวให้วิวเนี่ย จะทำให้วิวสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะ
ฉันน่ะตั้งใจติวให้วิวแบบสุดๆยังไงอ่ะก็ต้องติดแน่นอน
หนูขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะคะ พรุ่งนี้หนูจะพยายามสอบให้ติดให้ได้เลยค่ะ
ตั้งใจนะวิว บิวทำได้อยู่แล้ว
คุณไอซ์คะ ป้าทำความสะอาดห้องแล้วก็เตรียมเครื่องดื่มไว้รับแขกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่ นี่มันหมายความว่ายังไงอะทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่
เออคือแม่ก็มาหาเงินให้หนูเรียนมหาลัยไงลูก
นี่แม่โกหกเหรอ ทำไมแม่ต้องมาทำงานเป็นแม่บ้านด้วย เมื่อวานแม่ยังซื้อของดีๆให้หนูกินอยู่เลยอะ
ใจเย็นๆก่อนนะวิว คือเรื่องกับข้าวเมื่อวาน ตั้งแต่ป้าดามาทำงานที่นี่ก็กินข้าวกับน้ำพริกทุกวันเลย ฮ่า ลูกหลานแกหายไปไหนเนี่ย ทำไมถึงปล่อยให้ป้าดาต้องมาทำงานหนักแบบนี้ นี่ถ้าเป็นแม่ของเรานะ คงไม่ปล่อยให้มาทำงานหนักแบบนี้แน่นอน ป้าดาครับ นี่ครับ ผมซื้อข้าวมาฝากครับ
โอ้โห กับข้าวเต็มเลย ขอบคุณมากนะคะคุณไอซ์นี่ซื้อมาฝากป้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะคุณไอซ์
ใช่ครับ คุณป้าจะได้เอาไว้ทานหลายๆวันไงครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณไอซ์ขอให้ชีวิตคุณไอซ์เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ขอบคุณครับป้าดา งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
โอ้โห วันนี้วิวจะได้กินกับข้าวอย่างอื่นนอกจากไข่เจียวสักที
นี่แม่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองซื้อหรอ แม่เอาอาหารที่คนอื่นเขาให้มาเพราะความสงสารมาให้หนูกินเนี่ยนะ แม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แล้วแม่จะมาทำงานเป็นแม่บ้านให้หนูอายคนอื่นทำไมอ่ะ ในเมื่อพ่อก็ให้เงินเราทุกเดือนอ่ะ แล้วแม่มาทำแบบนี้ทำไมอ่ะ วิวอายคนอื่นนะแม่
ก็เพราะพ่อของแกเขาไม่ส่งเงินให้เราแล้วไงวิวได้ยินไหม
แม่หมายความว่ายังไงอ่ะ
คุณหมายความว่ายังไง คุณจะไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ลูกแล้วเหรอ
ผมก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ เพราะตอนนี้ผมก็มีครอบครัวใหม่แล้ว ผมก็มีลูก มีเมียที่ผมต้องดูแลเหมือนกัน
และค่าเรียนของลูกล่ะ คุณไม่ต้องส่งเงินให้ฉันกินก็ได้ ฉันขอแค่ค่าเทอมของลูกก็พอ ก็ไหนคุณบอกว่าคุณจะรับผิดชอบไงล่ะ
เอะอะก็จะให้ผมรับผิดชอบ คุณก็เป็นแม่วิวนะ ก็รับผิดชอบลูกบ้างสิ แค่นี้แหละนะ
ฮะเดี๋ยวคุณ คุณมาบอกกระทันหันแบบนี้แล้วฉันจะทำยังไง ไม่เป็นไร ถึงยังไงแม่ก็จะหาเงินให้ลูกเรียนจบให้ได้แม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกอาย แต่แม่ก็อายุมากแล้วตั้งแต่แต่งงานมาแม่ก็ทำแต่งานบ้านกับเลี้ยงลูกให้แม่ไปทำอย่างอื่นแม่ก็ทำไม่เป็น ก็มีแค่งานแม่บ้านนี่แหละที่แม่พอทำได้อะลูก
วิว แม่วิวเขาอะรักวิวมากเลยนะ แม่วิว เขายอมเหนื่อย ยอมประหยัดทุกอย่าง เขาเพื่อวิวคนเดียวเลยนะ
พี่ว่าวิวอย่าโกรธแม่เลยนะ พี่ว่าวิวน่าจะภูมิใจที่แม่เขาทำทุกอย่างเพื่อวิวขนาดเนี้ย
ทำไมแม่ไม่เคยบอกหนูเลยอะว่าแม่ต้องมาทำงานเหนื่อยขนาดนี้ แล้วทำไมที่ผ่านมาหนูไม่เคยเห็นแม่แสดงอาการออกเลยว่าแม่เหนื่อย แล้วก็แม่ก็ไม่เคยบอกหนูเรื่องพ่อด้วย
แม่ก็อยากให้มีเรื่องร้ายๆเก็บไว้ที่แม่คนเดียวก็พอ ส่วนวิวก็ตั้งใจเรียน และมีอนาคตที่ดีก็พอแล้วนะลูก แม่จะพยายามหาเงินส่งวิวเรียนให้สูงที่สุดนะลูกนะ
หนูขอโทษนะคะแม่ แม่ หนูเรียนจบแล้วนะ แม่หันหลังแป๊บนึงสิจ๊ะ เดี๋ยวใส่ให้นะ
จ้ะ
ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ทำงานไปเรียนไป บวกกับที่มีแม่คอยช่วยทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
ลูกแม่เก่งที่สุดเลย
หนูว่าเก่งเหมือนแม่ไงคะ
เรียบร้อยละ นี่คือเมนูประจำร้านของเรา จดสูตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย เอาโทรศัพท์หนูคืนมาเลยนะ
ให้มาฝึกงานไม่ใช่มาเล่นโทรศัพท์ ถ้าจะมาเล่นโทรศัพท์ก็กลับบ้านไป
ไล่กลับไปเลยค่ะพี่ไอซ์คนไม่ตั้งใจแบบเนี้ยเสียเวลาสอน
ฉันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ มันก็เรื่องของฉัน เพราะที่นี่คือร้านของพี่สาวฉัน
ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมไปฝึกงานที่ร้านไหน ก็โดนไล่กลับมาตลอดเพราะนิสัยแบบนี้นี่เอง ถ้าไม่รักในการทำอาหารไม่อยากดูแลร้านก็อย่าเรียนให้เสียเวลาเลย เปลืองเงินคุณแอนเขาเปล่าๆนิสัยแบบเธอเนี่ย ไม่มีใครเขาอยากทำงานด้วยหรอก นิสัยไม่ดี
นี่พี่กล้าว่าหนูเหรอ ได้ หนูจะไปบอกพี่แอนว่าให้ไล่พี่ออก
พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่ไอซ์
ตัวแสบนี่
พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่แอน รีบไปไล่นายนั่นออกให้หนูเลยนะ
ไปขอโทษเชฟไอซ์ซะ
ทำไมหนูต้องขอโทษนายนั่นด้วย นายนั่นก็เป็นแค่เชฟ แต่ว่าหนูเป็นน้องสาวพี่แอนเลยนะ แล้วอีกอย่างนายนั่นก็มาว่าหนูก่อน หนูไม่ได้เป็นคนเริ่มซะหน่อย
ตั้งแต่แม่เสียไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชฟเก่งๆแบบเชฟไอซ์เนี่ย ร้านเราคงมาไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก แล้วอีกอย่างที่เชฟไอซ์เขาพูดเนี่ย ก็พูดถูกทุกอย่าง แกเองเนี่ยไปฝึกงานที่ไหนก็โดนส่งกลับทุกที่ ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนตัวเองอะ ยังไงแกก็เรียนไม่จบ ไปขอโทษเชฟไอซ์ซะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ยังไงหนูก็ไม่ยอมขอโทษนายนั่นเด็ดขาด
ได้ ถ้าแกไม่ไปขอโทษเนี่ย พี่จะไม่ให้ค่าขนมแกเลยสักบาท แล้วก็จะยกเลิกบัตรเครดิตของแกทุกใบ เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะเอายังไง
พี่ไอซ์ คือเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ หนูขอโทษนะ หนูผิดเองที่ไม่ตั้งใจฟังพี่ หนูขอโทษจริงๆนะ อุตส่าห์ขอโทษแล้ว ยังจะเล่นตัวอีก
เอาไปเสิร์ฟ วันนี้คิมเข้าลาครึ่งวันน่ะวันนี้เธอเสิร์ฟแทนคิมก่อนละกัน
ค่ะ เชฟ อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะคุณลูกค้า นี่คุณทำอะไรอะ
แค่นิดหน่อยเอง อย่าโวยวายไปเลยนะ
บอกอีก